ณหาปุ๊บมีอุปทาน อุปทานมีทำไงก็ยึดนี่ว่านั่นเป็นของเรานะ นี่เป็นของเรามันจะต้องไม่เปลี่ยนแปลงพอมันจากไปเนี่ย เราก็จะทุกข์แล้ว เหมือนนี่ลูกเรานี่ของของเรานี่รถของเรานี่บ้านของเรา พอมันเกิดเสื่อมมันเกิดไปเกิดหายไป เกิดเสียไปอันนี้เป็นธรรมดาโลกอยู่แล้วพวกนี้ที่บอกตั้งแต่ต้นแล้วว่ามันต้องเสื่อมไปเป็นธรรมดามันไม่มีอะไรยั่งยืน แต่ว่าถ้าเราไม่เข้าใจเราก็จะไปยึด อันนี้เนี่ยเป็นของเรานี่เป็นตัวเรา พอเรายึดปุ๊บเกิดเขาเรียกว่าอุปทานทันที ยึดมั่นมันเป็นของเรามันต้องเป็นอย่างนี้พอมันเกิดเปลี่ยนแปลงมันเกิดเสียหายไป ไอ้เจ้าตัวนี้ก็ทำให้เกิดความทุกข์นั่นเองพอเรายึดมั่นเป็นอัตตาเป็นตัวตน มันก็เกิดทุกข์ทันทีเลยเราไม่ยอมปล่อยวางเราไม่ยอมเข้าใจโลกว่าจริงๆไอ้ ตัณหาอุปทานเนี่ยมันต่อกันเลย อุปทานเข้าไปยึดเลยพอมีตัณหาปุ๊บเนี่ยงั้นเราจะแก้ไงก็ต้องดับไอ้เจ้าอวิชชาความไม่รู้เราจะแก้ไงก็ต้องใช้คำสอนพวกนี้มาดับไอ้ความไม่รู้ดับอวิชชาต่างๆนั่นเอง อันนี้เป็นภาพรวมๆคร่าวๆให้โยมเข้าใจ แล้วโยมจะดับวิชาจะดับโมหะยังไง รายการนี้ก็จะบอกไปเรื่อยๆจะดับด้วยก็ต้องมีรู้คำสอนพระองค์ ถ้าอยากรู้คำสอนพระองค์ก็ต้องจำคำสอนพระองค์จำพื้นฐานง่ายๆโยมต้องรู้เรื่องจิตเจตสิกรูป โยมรู้มากโยมก็ดับโมหะได้มากนั่นเองก็เวลาก็มีด้วยประการฉะนี้ก็ขอเจริญพร
สาธุสาธุสาธุค่ะ ตอนนี้เราก็รู้แล้วนะคะว่าเรานั้นนะมีความเป็นคนความเป็นมนุษย์นั้นอย่างไรนะคะเราจะต้องทำตัวของเราอย่างไรนะคะ พันเตยังมีเรื่องที่น่าสนใจมาสนทนากับท่านผู้ฟังอีกมากนะคะติดตามนะคะ เวลาเราหมดลงแล้วนะคะขอเชิญท่านผู้ฟัง ทำกุศลนะคะ โดยการร่วมเจริญธรรมอรูปาวจรจิตตะ12ค่ะ
อรูปาวจรจิตตะ12ประกอบด้วยอรูปาวจรมหากุศลจิตตะ4อรูปาวจรมหาวิปากจิตตะ4อรูปาวจรมหากิริยาจิตตะ4อรูปาวจรมหากุศลจิตตะ4อุเปกขาเอกคตาสหิตังสาสังขาริกังอากาสานัญจายตนะอรูปาวจระมหากุศลจิตตังอุเปกขาเอกคตาสหิตังสาสังขาริกังวิญญาณัญจายตนะอรูปาวจระมหากุศลจิตตังอุเปกขาเอกคตาสหิตังสาสังขาริกังอากินจัญญายตนะอรูปาวจระมหากุศลจิตตังอุเปกขาเอกคตาสหิตังสาสังขาริกังเนวสัญญานาสัญญายตนะอรูปาวจระมหากุศลจิตตัง อรูปาวจระมหาวิปากจิตตะสี่ อุเบกขาเอกคตาสหิตังสาสังขาริกังอากาสานัญจายตนะอรูปาวจระมหาวิปากจิตตังอุเบกขาเอกคตาสหิตังสาสังขาริกังวิญญาณัญจายตนะอรูปาวจระมหาวิปากจิตตังอุเบกขาเอกคตาสหิตังสาสังขาริกังอากินจัญญายตนะอรูปาวจระมหาวิปากจิตตังอุเบกขาเอกคตาสหิตังสาสังขาริกังเนวสัญญานาสัญญายตนะอรูปาวจระมหาวิปากจิตตัง อรูปาวจระมหากิริยาจิตตะสี่ อุเบกขาเอกคตาสหิตังสาสังขาริกังอากาสานัญจายตนะอรูปาวจระมหากิริยาจิตตังอุเบกขาเอกคตาสหิตังสาสังขาริกังวิญญาณัญจายตนะอรูปาวจระมหากิริยาจิตตังอุเบกขาเอกคตาสหิตังสาสังขาริกังอากินจัญญายตนะอรูปาวจระมหากิริยาจิตตังอุเบกขาเอกคตาสหิตังสาสังขาริกังเนวสัญญานาสัญญายตนะอรูปาวจระมหากิริยาจิตตัง